บายพี่น้องวัดสุขุสุคนเด้อมากินแกงเห็ดรวมมิตรนำแม่จีดกับลูกๆหลานๆเด้อจ้า
ไปอยู่หาเสือหาส่งก่อน
สบายดีพี่น้องวัดสุขุสุคนมากินข้าว
สบายดีพี่น้อง
ใครอยากข้าวก็กินข้าวใครบ่อยาก
บอลมานั่งพี่ลูกมา
เฮ็ดอีดอกก็ได้ เอามา
นั่งมา
อ่ะ
ลงมือเลยนะ
มามา
แก่เสือได้พี่น้องแล้ว
มา
นี่เห็นเรียกต่ออีก
เออส่งกับขาเป้า
มองมันบ่เห็น
พี่น้องเลยกระยากินกินแกงเห็ด
กูก็เลยบาทเดียว
มานั่งลูกบ่กินบ่
มาเด้อมาเด้อ
อืม
ตักขยะ
สบายดีพี่น้อง
กับหนัง กับเกาะหนัง
ทางบอกบอก เอาบลูกถามมามาถาม
ข้าว
อืม
อืม ไปยัง คนมาแล้วมามากิน น้ำมาพี่มาพี่มาพี่มาตักหามาพี่นะ
ไปเลย
จะมา มาตักหาไหม
กินแล้วเอาไปกินกันแกงเห็ด
มาดิ
พูดว่าที่อยากมากินยัง
ฮะ
พูดว่าว่าที่อยากมากินนั่น
เออคือบ่เออคือบ่บอกว่ามาโลด
คนบ่มีหมูกินนะฮะเนาะ
อืม ครับ
คนบ่มีหมูกิน ห่อนห่อนแล้วมันลวกปากเด้อ มื้อนี้ให้ห่อผักไปให้เบิ่งมันนะพยายามให้มันกินก้อนไข่ให้มันออกหมดมันจะเศร้าไม่บ่มื้อนี้ให้มื้อเช้ายังบ่หลายปานใดเดี๋ยวสวยมาแห้งหลายเห็นบ่ หลายขึ้นหลายขึ้น ไข่มันคุ้ม
อร่อยอยู่ชอบ ความยาง
อืม
หา
เจอเจอน้ำ น้ำให้เออ
ลม ลมเรื่องแล้วก็ตรง ลมแล้วก็นอนนั่ง
เผ็ดเนาะ แซ่บอยู่
บังกล้องบังกล้อง
นี่ไง
ลมพัด
ห่อนเด้อลวกปากเด้อ
เออก็จะ
เออ
อืม
คือเขาเป็นไป มันบ่อยากกันกิน
หมูกินบ่
บ่อยาก
บ่อยากกินกับข้าวอยากกินแกงเห็ดละลาก็มากินเลยไหม
เออมากินไหม
เออ
อะไรไหม กินรสแล้วอยู่เนี่ย นี่ ยังไง
เอามาแกงให้มา เออแกงแหละ
จะกินจะเถื่อแล้ววันแกง
หลาย
บ่
เอามาแกงให้
มันก็อยู่แต่สวรรค์เนาะ แต่ปีจะกินอะไรกัน
แม่ก็อยากกินละโงกตักเที่ยวเป็นละโงก
เออก็กินอยู่นี่เด้
ตักเลือกมือเฮ็ดขมนะลูกมาเขา
หาที่รอ
ที่รอมาเดียว
ที่หล่อจะลายอยู่กว่าที่หล่อนะลูก
อืมหลาย
ลูกก็จะไปนำ
หักหมู
สองมันเขาห้ามไม่
หักหมูมันเนาะส่วนเนาะ
อืม
เออบ่ทันได้มักปานใดบ่ทัน
มัน
แม่
ได้นะ
แบบอยู่
แม่เขาจะไปเขาไปนำเด้อแม่ก็ตูน พอเหมือนไปเรียก
อืมแล้วบอก
นี่แม่
หาขุดแถวนี้
พอเขาไปนำแม่จะเอาไปคุย
เป็นบอกคุณที่หล่อ หึ
มันเคยคุย
เคยคุยอยู่บ่ ตักกินลูกตักกิน เอายางบ่นี่ บ่มีหมดแล้ว หมดแล้ว
มันอยากได้จังเลย
หมดแล้ว เห็นเพาะ
อืม
โดนหา
เออมักกินเห็ดเพาะเนาะ
แซ่บเนาะ
สองผัวเมียนะฮะบ่ได้เฮ็ดแล้วก็
เมื่อบ่
มีเห็ดช่องดอกเห็ดเพิ่ง
เขาก็ยังบ่ยอมแล้วเขาก็ยังหาต่อไปอีกได้เขาก็ได้
ได้ได้อยู่หมองได้หลายที่สุดหมองที่เปิดไปหาน้ำไปพงบ่
อืมบ่ฮอดพุ่นละ ไปบ่ฮอดพุ่น
ในป่าน่ะ
มาเด้อ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน มากินแกงเห็ด
ตีไฟ
มาเริ่มมาเผาแล้ว มาหนึ่งเออ
แล้วโอ้ดอกจะมากินน้ำสิ จะว่าไหน
มาเด้อมาเด้อเลย
เอามาโทษแล้วโทษให้มันมากิน
ไม่โต
มารู้จะว่าไหน
ต้องเข้ามาแล้ว
ไม่โต
หนีประตูเด้อหนีมือเด้อ
เอาแบบ
ใจดีนะ ถ้าปั๊มมือเนี่ย งามเลย ดี
มันมองบ่จับบ่จับเรื่องของโลก เออมันเป็น
อีพอ
เราเราป่าน้ำแล้วเนาะ
ตีแม่มันแบบนี้
เป็นห้อนถั่วๆ
เออตีไปเลยเออ อ่อนแล้ว ตุ่ม
ยังลูกมันมา
ตุ่มถึงกำลังออกอ่อนไปแล้ว
โอ้ย
สื่อสื่อชาเย็นกับสื่อเนี่ยมีต้นกัน
ไม่คือลูกมาห้องยังไฟไหม้
ตอนเพชรกินอะไรยา
ยังนี่สิเอาอันไปเสร็จโตแล้วสิอาบน้ำกินข้าวกันแล้วเฮา
ให้มันกินเลย มันกำลังออกเห็นบอก
ต้นเลย
เมื่อวานนี่ออกไปได้ร้ายเนี่ยมันนี้เริ่มออกร้ายแล้วแห้งค่ะมันก็ลายออกหมดเลยออกหมดทิศหมดเลย ทางไอ้ตุ่ม
ไปหมอก็ไปกวดเลือดธรรมดาเพราะว่าเขาหัวโรคอะไร
โอ้ ยเขาสิพาปัวโลกยังเขาอุ้มไข่ตุ่ม เขาก็วางยาให้ไข่โตให้
บอก คนร้าย เป็นยังไงอย่างต้องต้องกวดเลือดก่อนเขาสังเกตเบิ่ง
เขากวดเลือดกวดเลือดก่อนเลยแม่
บ่แม่นว่าฮู้จะเป็นโรคนี่แต่ว่าต้องไปกวดเลือดจังแบบจังอะไรยังสามารถแบบวางยาเขาเห็นหลายคนหลายอย่าง เนาะ อีต้นมันอย่างน้อย
สุดขนาด ลิ้นรถ
บ่มีแบบ
ไม่นะผมโต
ตั้งมายังบ่มี
เป็นคนซื้อรถเป็นประตู เอาซื้อ เอาแค่ซื้อ
หาแฟนปลาเหรอ
ชื่อแม่ แม่ก็ชื่อ
มีแล้วก็ไปต่อไป
สุดยอด ได้
หน้าไปชื่อยังกระดาษ
เอาเลยปะ เอามาไปไป
ชื่อเป็นหนุถูกเอาดีกว่า
ยาปะ ยาปะปะ
ชื่อ บอกไงชื่อกับพี่พี่จะเป็นหนุถูก
น้อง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  ไป ไปมา
น้ำพอดีเลยน้ำเนาะ
นะไอ้ร้านมันกินแต่ น้ำ
รู้ไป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  ไป
ทุกคนถูกแลนเลยทุกแลนเลย อืม
ซ้ำปลาเขาเลย
ทุกแลนเลยอืม
เออ น่า
จะออกไปซื้อน้ำยาชาเย็นก่อนเลย มันมันหลอกมันกินแต่มันกิน ต้นมันเด
มันกินได้ตอนนี้
ต้นมันเด ต้นมันเด
ยัง
ต้นมันเด
ตีรถโบล่า เออโบมาเนี่ยเออเนาะแบงให้แล้วโบมาเนาะ
อืม ต้นไม้อะแบ่งให้ได้แบบประมอนอยู่ค่ะ
ไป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 
โน่ปิ้ว
ไป
เฮ้ยเอาแบ่งให้แล้ว
นะ
ยัง โอ้ย อ่ะคือเป็นอะไร ไอพี่น้องคลิปนี้มามีลาไปก่อนเด้อฝากติดตามคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
บายดีพี่น้อง